อ่ะก็ก่อนที่เราจะมาเริ่มคลิปกันนะ ผมก็มีอะไรจะมาบอกนะ ก็เนื่องจากที่ว่าคลิปคลิปวิดีโอเนี่ยมันน้อยมากนะครับ ส่วนมากเนี่ยผมถ่ายมาแต่รูปภาพนะ แล้วก็จะเป็น เอ่อการเล่นฮาๆอะไรซะส่วนใหญ่นะ ก็ไม่มีอะไรเกริ่นนำเลยนะ ผมก็จะมาบอกว่าเออนะนี่เป็นการคอสเพลย์ครั้งแรกของผมนะ เป็นงานคอสเพลย์ครั้งแรกของผม ที่งานชื่อว่ามายุคอสนะครับ เป็นมายุครั้งที่สี่แต่เป็นครั้งแรกของผมนะ <laughs> ก็ เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยนะ ก็สนุกยังไง เดี๋ยวผมก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูในคลิปนะ ว่ามันเป็นยังไง อ่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยด้วยนะ ก็ที่อยู่ของมันเนี่ย ก็จะอยู่ที่ภูเก็ตเซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตานะ ก็จะเป็นเซ็นทรัลใหม่นะ ที่ที่เรารู้จักกันนะ ในในชื่อว่าเซ็นทรัลใหม่นะ ประมาณนี้ ก็ เป็นงานที่สนุกนะ ก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว้าวมากนะ ก็เป็นครั้งแรกเลยแบบ เฮ้ย เชี่ยงานแม่งสนุกขนาดเนี้ย คือรู้อย่างเงี้ยผมน่าจะถ่ายให้มากกว่านี้นะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอจากเพื่อนของผมนะ ที่มันถ่ายเยอะกว่าผมนะ ผมเนี่ยถ่ายได้แค่นิดเดียวนะ เพราะว่าอึ้งกับงานอยู่นะ คือทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนั้นนะและอีกอย่างคือแบตผมก็ไม่ได้ชาร์จด้วยนะ ก็ขออภัยมากๆเลยนะสำหรับคลิปที่มันน้อยไปหน่อยนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะถ่าย ผมก็จะเอาวิดีโอพวกบรรยากาศต่างๆนะ พวกบรรยากาศรูปภาพต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ ก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยครับ ก็รับชมรับฟังกันได้เลยนะ ไป let's go
สิบครับ โอ้ยดาวทำไมเตาเงียบกริบอย่างนี้ เอออ่ะโอเค ดีดีดีหน้าม้าทำงานดีมากเลยอะใครแบ่งหน้าที่เลยใครจะไปซื้อเตาใครซื้อถ่านใครซื้อหมูนะโอเคหมายเลขต่อไป หมายเลขสี่เดินมาข้างหน้าครับ หมายเลขต่อไป
กันเองนะนี่คืออัดวิดีโอเฉย เจ็ดเค โคตรตึง
โอ้ขอบคุณสำหรับทีมกรอบมากครับนะเป็น
สวัสดีค่ะ
Shut up! Shut up! Shut up! I don't want to break everything you say to me. I don't want to break everything the rules you break. I don't want to break everything you say to me. I don't want to break everything the rules you break. I don't want to break.
ขอโทษครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ว่า
รู้สึกยังไงกับเมื่อเมื่อกี้ครับ
รู้สึกว่าเป็นพระเจ้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคุณคอสถึงทำไมคุณถึงคอสเป็นกล้วยครับ
เพราะว่าผมอยากเป็นกล้วยครับ
ครับอยากเป็นกล้วยครับ ผู้ชายผู้หญิงครับ
ผู้ชายครับ
โอเคครับ เออน่ารักมากครับ
ครับ
ครับผมครับ ได้ไหมครับ สัมภาษณ์สัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์คุณเอ่อคอสเพลย์เป็นตัวละครไหนครับ
เอ่อคาวเซอร์จาก Resident Evil ครับผม
เวอร์ชันรีเมคว่าภาคเก่า
รีเมคครับรีเมค
ทำไมคุณคุณถึงคอสเป็นตัวนี้ครับ
รู้สึกชอบตัวนี้ดีเป็นตัวละครในดวงใจชอบชอบเป็นเป็นตัวร้ายอันดับหนึ่งในดวงใจเลย
แล้ว แล้วเอาเบิร์ดเอ็กเออเอาเบิร์ดเอาเบิร์ดอะไรนะเอาเบิร์ด
เวสเกอร์เวสเกอร์
เออไม่เป็นตัวร้ายในอันดับหนึ่งของคุณเหรอ
เอ่ออัลเบิร์ตเวสเกอร์รู้สึกเป็นเอ่อไร้พลังเป็นแบบพลังน้อยกว่าคาวเซอร์
พูดใหม่ดีๆภาคห้าภาคหกมันไม่
อันนี้หลบแฟลชได้เลยด้วยอันนั้นหลบแค่กระสุนปืนอันนี้หลบระเบิดเลยอะ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดยังไงกับการที่คิดต่อยหินครับ
อยากพามาทำเหมืองเหมืองทองมากเลยอะน่าจะประหยัดค่าน้ำมันรถได้ยอดเยี่ยม
ขอบคุณครับขอบคุณครับได้ครับ
มา
อ่ะเออคุณถือว่าผมถือเอาผมถือดีกว่ามันจะดูขลังดีกว่าทำไมคุณถึงคอสเป็นตัวละครนี้ครับทำไมครับ
อ๋อก็ชอบครับผม ชอบดูหนังแนวสยองขวัญแนวฆาตกรมาแต่ไหนแต่ไรครับผม ก็เลยอยากจะคอสเป็นตัวนี้สักวันหนึ่งก็ได้โอกาสคอสสักทีครับผม
เออแล้วคุณรู้อะไรเกี่ยวกับหนังเจสันบ้างครับ
โอ้ก็รู้มาเยอะ <laughs> ดูมาตั้งแต่เล็กจนโตอะ
เจสันปรากฏตัวในหนังภาคไหนครับ
ภาคภาคสองครับผม
ภาคสองเจสันใส่หน้ากากฮอกกี้ภาคไหนครับ
ภาคสาม
ภาคสามเจสันไปอวกาศอ่ะ
สายมัน
โอเคโอเคพนักงานผมภาคไหนไปอวกาศครับ
ภาคที่สิบเจสันเอ็กที่สิบเจสันเอ็กอะ
โอเคครับคุณคิดยังไงกับไมเคิลไมเยอร์ครับ
ก็โดยรวมแล้วก็เป็นฆาตกรที่คล้ายๆกันนะอึดตายยากทั้งคู่ แต่ผมชอบเจสันมากกว่าผมผมดูหนังเรื่องนี้ภาคแรกเรื่องแรกไง
ครับผมครับผมครับ
อ่ะเอาหยิบไปเม็ดนึง
สวัสดีครับผมมายุครับคุณตอนนี้คุณคอสเป็นตัวละครอะไรครับผม
Cameraman ครับ
อ๋อครั้งนี้เป็นมางานครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามแล้วครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับมาตอนนี้
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับโอ้ครับผม นี่โคตรเท่นะครับผมนะครับใช้คุณใช้เวลาทำเอ่อ prop ทั้งหมดกี่วันครับ
สามวันครับ
โอ้ครับผมครับผมขอบคุณครับ กับรายการอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็มาสัมภาษณ์นะครับคุณเขาเป็นตัวอะไรครับ
ผมเป็นคอสเป็นตัวมินาโตะนะครับจากเรื่องนารูโตะนั่นเองนะครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่นารูโตะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าทำไมถึงไม่ใช่ครับ
เพราะว่าผมเป็นพ่อของนารูโตะนั่นเองนะครับ
อ๋อเป็นพ่อของนารูโตะใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นพ่อของนารูโตะนั่นเอง
พ่อใช่ไหมครับ
พ่อครับ
โอเคครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้ แล้วแล้วต่อคุณมีโปรแกรมจะทำอะไรครับในวันนี้
มีก็จะมาเดินเล่นแล้วก็ขอขอถ่ายรูปเขามั่วๆแล้ว
ขอถ่ายรูปใครบ้างครับ
เจสันเจสันครับนี่คุณ
เออใช่อ๋อครับครับครับโอ้สุดยอดเลยนะครับ แล้วในงานของมายุครั้งที่สี่ครั้งนี้ เราเราก็ แล้วก็มาในงานของมายุ
สัมภาษณ์หน่อยครับ คุณเป็นมายังไงครับ คุณคอสเป็นตัวอะไรครับ
ฮะ
คุณคอสเป็นตัวอะไรครับ
เอ่อ cos เป็น Hitman จากเอ cos เป็น Agent สี่สิบเจ็ดจาก Hitman ครับผมจากเกม Hitman หัวล้านครับผมพอดีพอดีพอดีไปตัดผมแล้วผมยังไม่ได้ชี้ช่างตัดซะก่อน
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
เอ่อชื่อ ชื่อชิโร่ค่ะ
คอสตัวละครนี้ครับ
เอ่อ cos เป็นโกโจร่าง maid ครับผม
มีอะไรจะพูดกับกล้องไหมครับ
ก็สามารถไปติดตามผลงานได้ที่ Instagram นะคะ sunny underscore hellgate shido ค่ะ จะมีผลงานคอสลงเป็นนานๆครั้งนะคะ
เองเอาเลยอันนั้นเลย หยิบหยิบได้นะเอาอันนั้นเลย
จะโลกิบเลย
เมื่อกี้ว่านะเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เออ
มันไหมมันไหม
มันมันนะมันมันมัน
ไม่เปลี่ยน แต่ยังอื่นไม่เสียใจนะ
ได้ ก็
ไม่รองไม่รอง ไม่รองนะเปล่า
ได้เลยได้เลย
ได้เยี่ยมกัน
เก็บกัด ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งเป็นอะไรเป็นฝ่ายนู้นเหรอ
ครับฝ่ายนู้นครับ แป๊บนึงแป๊บนึง
เลข เลขเลขหกไว้หนึ่ง
ให้ทุกคน ค้นหาแล้วก็สร้างเอกลักษณ์
ใจแล้วครับ ครับผม โปสเตอร์
ขอให้น้องๆที่ ลงประกวดนะครับ มารายงานตัวด่วนเลยนะครับ น้องที่ลงประกวดวันนี้นะครับ มารายงานตัวด่วนเลยนะฮะเราจะเริ่มการประกวดกันแล้วนะครับ น้องๆที่ลงประกวดวันนี้ มารายงานตัวด่วนนะครับ
อะไรอะไรนี่
โอเคต่อไปเราอยากจะแนะนำนะฮะเรามีของ
เจ็ด
Wow.
ไหนอ่ะเฮ้ยเอามีดกันเอามีดกันเอามีดกันไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเอามีดกันมีดกันมีดกันเอามีดกัน
เคาน์เตอร์ต้องเก่งกว่านี้ดิ อ๋อ นี่ เอ๊ะ ยืนไปอยู่มา น่าจะบอก
เอาอะไรครับเอาอะไรครับ
แม็กเสียแม็ก ดอกเวอร์
อ่าอ่าอ่า
โยแต่เวอร์ เป็นทหารจริงไหมเนี่ย
อ่าได้แล้ว อ๋อ ฉากแอคชั่นที่สนุกที่สุดในโลก
ไอ้เหี้ย โคตรตึงเลย เอ่อ อย่าลืมติด อย่าลืมติดตามผลงานทาง ไอ จี Instagram ของผมด้วยนะครับ ก็ ไอ จี ชื่อ Shido Hellgate เอ้ย Shido ลืมชื่อ ไอ จี ตัวเองอ่ะว้าย คัดได้ไหมคัดคัดได้ไหม นี่นะครับคือคนที่อยากรู้มากนะครับ ถ่ายเบื้องหลังนั่นเองนะ เขาชื่อเบอร์นายไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับ เขาตึงมากเลยนะครับทุกคน เป็นไง บรรยากาศงานตอนนี้นะครับทุกคน ไหนไหน นี่อุ้ยนี่น้อง
เฮ้ยผู้หญิงเหรอ
โอ้บรรยากาศ ตึงๆมากเลยทุกคน
ทำไมครับ ลำนำก่อนนะ ขอถ่ายรูปใครบ้างครับ
ไม่รู้อะ หลายคนเลยอะ
ไหนไหนลองยกตัวอย่างมาหนึ่งคนครับ
เออ อย่างเช่น
เจสันเลยเจสันเลย เจสันเจสัน
เจสัน เจสันครับนี่คุณเจสันครับ
เออใช่อ๋อครับครับครับโอ้สุดยอดเลยนะครับ แล้วในงานของมายุครั้งที่สี่ครั้งนี้ เราเราก็ เราก็มาในงานของมายุเฮ้ยชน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  <laughs> ในงานของมายุครั้งนี้ เราก็เออเออเอออาจมาลากาไอ้น้องฮูฮูอาฮาฮา